สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันหกสิบห้า นี้เรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีกันก่อนที่มีผลต่อชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎนะครับโดยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามดวงโดยมีดาวอังคารนะครับจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงประมาณ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเดี๋ยวเรามาดูแตกรายละเอียดกันเลยนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวจันทร์เลขสองแต่เราจับไม่ได้นะครับในภาพรวมรายเดือนเราจะดูในดาวที่มากระทบกับชาวกรกฎกันนะครับก็คือดาวเสาร์ที่โคจรเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองและส่งกระแสสัมพันธ์ไปที่เรือนสุภะด้วยแปลว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นอาจจะมีความอึดอัดใจเล็กน้อยนะครับกับในเรื่องของ ครอบครัวความสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วคุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีจากในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับในเรื่องของความสำเร็จที่ดีด้วยแต่ว่าความสำเร็จของคุณอาจจะมีความกดดันมีความรู้สึกเครียดและก็กังวลบ้าง เพราะชาวกรกฎลัคนากรกฎนะมีดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่มันเป็นพินทุบาทในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะเนาะมันก็อาจจะทำให้แบบตัวคุณค่อนข้างแบบวิตกกังวลบ้างนะครับกับในเรื่องของคนตรงข้ามหรือจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนตรงกันข้ามเพศตรงข้ามแบบเนี้ยเป็นต้นเป็นความกดดันแบบ เล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจนะครับแล้วก็มีปัญหาบ้างอะไรประมาณนี้ที่ต้องจัดการต้องแก้ไขบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จที่ดีได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎนะครับจะมีดาวการเงินคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรอยู่ที่ราศี พฤษภนะครับในช่วงประมาณ เดือนครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในตำแหน่งลาภะแสดงว่าการเงินของชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎเนี่ยเป็นตำแหน่งอุจจา ภิมุขด้วยนะครับ อยู่ในตำแหน่งลาภผลแปลว่าคุณจะมีการเงินที่อุดมสมบูรณ์นะครับที่ดีมากๆเลยมีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับการเงินมีโอกาสที่จะมีรายได้สิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมที่ดีมียอดขายที่ปังขึ้นนะครับมีในเรื่องของการแสวงหาโชคลาภการเงินต่างๆนั้นดูเหมือนจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยถูกดาวราหูดับตอนนี้ออกจากดาวราหูมาแล้วทำให้การเงินของคุณนั้นแบบแจ่มจรัสแล้วนะครับเนาะมันก็แปลว่าการเงินจะโฟขึ้นสามารถหาเงินหาทองหารายได้ที่ดีแถมยังอยู่ในเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภอีกต่างหากแปลว่าทำอะไรก็จะมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนที่ดีการเงินก็มีโชคมีลาภดีมีลูกค้าที่มาคอยอุดหนุนมาคอยสนับสนุนสำหรับใครทำธุรกิจเนาะส่วนใครทำงานประจำแบบนี้ก็จะมีลาภมีผลที่ดีมีในเรื่องของการเงินบางคนได้เงินตกเบิกบางคนได้เงินเบี้ยประกันได้เงินเวนคืนอะไรหลายๆอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือบางคนแบบทำนายหน้าต่างๆแบบนี้หรือเป็นขายประกันตัวแทนแบบนี้นะครับก็จะมีลาภมีผลดีตรงที่ว่าก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาซื้อมาดิวกับคุณมากขึ้นทำให้คุณสามารถปิดจ็อบดิวงานได้ประสบความสำเร็จดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีเพราะว่าตอนนี้ดาวการเงินนั้นเจิดจรัสมากเลยนะครับอยู่ในเรือนลาภะเลยทีเดียวนะแปลว่ามีโชคมีลาภแถมไม่มีดาวร้ายที่รบกวนมากจนเกินไปด้วยนะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับอันนี้ยังมีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยลาภผลรายได้เราเยอะนะแต่ก็จะมีคนแบบเข้ามาสูบเราอ่ะอืมนะอาจจะมีแบบ คนที่มาคอยสูบเราบ้างอันเนี้ยเป็นต้นเราก็อย่าหลวมตัวให้คนอื่นยืมเงินก็แล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีปัญหากับเรื่องบริวารเล็กน้อยกับการที่เราจะต้องแบบเสียเงินกับบริวาร บางทีบริวารเขาก็เจ็บป่วยหรืออาจจะเหมือนต้องใช้เงินค่าเทอมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปแบบ service ต้องช่วยเหลือบริวารอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาอาจจะขาด บางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องไปเติมนะครับในเรื่องการเงินให้กับเขาอะไรแบบนี้มันก็จะมีปัญหาเล็กๆที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างอึดอัดใจอันนี้ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ถือว่าเราก็มีโชคมีลาภที่ดีแล้วมีการเงินที่มั่นคงดีแล้วก็พยายามเหมือนบริหารจัดการทุกอย่างก็โอเคนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อ่า การงานกันบ้างนะครับ อิทธิพลการงานสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมใช่ไหมครับ ในช่วงประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม พอหลังจากวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ดาวก็จะย้ายขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นภพเรือนสุภะ ดาวการงานเนี่ยตกมรณะแปลว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานในช่วงประมาณ สิบหก กับ สิบเจ็ด เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะ แต่การเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วประสบความสำเร็จดีมากๆ โดยเฉพาะใครที่ทำงานกับบริษัทข้ามชาติ เช่นบางคนทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นเกาหลี บริษัทฝรั่งแบบเนี้ยจะดีมากๆเลยนะครับกับการทำงาน เพราะดาวการงานนั้นกำลังจะโคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะแปลว่าตำแหน่งชื่อเสียงด้วย แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้การช่วยเหลือการอุปการะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นศักยภาพกับตัวคุณ เขาก็แบบเหมือนให้คุณอะแสดงศักยภาพแล้วก็เหมือนแบบผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ แต่บางทีคุณก็ต้องทำงานแลกกับการต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี การได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งได้ในเรื่องของการโปรโมทได้ ถ้าคุณทำงานที่ดีนะครับ ขยันขันแข็งเนี่ย แล้วเจ้านายเห็นเนี่ย เขาจะรัก เขาจะชอบ เขาจะเอ็นดูกับตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ชาวกรกฎก็ต้องแบกรับภาระการงานมากนิดนึง เพราะว่าดาวการงานนั้นกุมดาวเกตสุริยาตด้วยนะครับ ก็อาจจะเครียดกังวลหน่อยนะครับ รับผิดชอบเยอะนะ แล้วก็อาจจะต้องแบบเติบโตในสายงานอะไรแบบนี้ ก็ต้องรับผิดชอบคนเยอะขึ้นถูกไหมครับ แต่โดยรวมคุณก็จะมีการพัฒนา มีการต่อยอดที่ดีแล้ว มีในเรื่องของการงานนั้น มีโอกาสมีแนวโน้มประสบความสำเร็จดีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสมีทิศทางที่ดีมากๆ หรือใครทำการค้าการลงทุนนะครับกับต่างชาติ หรือนำเข้าส่งออก อันนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากๆเลย เพื่อตัวคุณเองนั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้า พฤษภา มีโอกาสนะครับจะได้บ้านได้รถนะครับ หรือได้อสังหาริมทรัพย์ที่ดี ได้เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ มีดาวคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่ด้วยนะครับ คุณก็จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับ และจะมีดาวการงานนั้นมีดาวพุธดาวราหูอยู่ในเรือนกัมมะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ การงานเนี่ยถึงแม้มันจะมีชื่อเสียงมีตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แต่มีพุธกับราหูอยู่ พุ ราหูเนี่ยเป็นคู่อันธพาลวิวาทราหู มันก็อาจจะทำให้ชาวกรกฎนั้นมีปัญหา มีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน มีทัศนคติ มีความคิดที่สวนทางกับบุคคลอื่นได้บ้าง หรือบางทีนะครับ คุณอาจจะถูกหลอก ถูกโกง ในสำหรับใครทำธุรกิจอันนี้ต้องดูแลสอดส่องให้ดีนะครับ แล้วพยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าระมัดระวังนะครับ การเซ็นกู้ การเซ็นค้ำประกันให้กับคนอื่น อันเนี้ยต้องระมัดระวังเลยนะ อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาผิดพลาดเกิดขึ้น และก็ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยบางทีการกระทำของคุณเนี่ยจะเป็นบ่อเกิดแห่งการทำให้เกิดปัญหาอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการทำงานเนี่ยอาจจะเกิดผลผิดพลาดนะ แล้วก็มีคนใส่ร้ายป้ายสีเราได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง มีคนหักหลัง มีคนแทงข้างหลังเรา หรือมีคนแบบทำอะไรไม่ชอบมาพากลกับตัวเราเองก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน อันนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับ แต่การงานของคุณนะเติบโตพัฒนาที่ดีต่อยอดที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ในเรื่องของบุคคลเนี่ยเราแบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ไม่ต้องปะทะซึ่งหน้า แล้วพยายามอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่กับการทำงานของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปสุงสิงอะไรกับเขามากจนเกินไป เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคมันก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่เสมอๆนะครับ ดังนั้นปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎกันบ้างนะครับ ความรักของคุณคือราศีมังกร ของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรเป็นเกษตรบดีนะครับ อยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎภาพรวมเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงมากขึ้น การก่อร่างสร้างตัวกับคู่ของคนรักได้ประสบความสำเร็จ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรบดีเนาะ มันก็หมายถึงความมั่นคงนั่นแหละ แปลว่าชาวกรกฎเนี่ยก็จะมีรักที่มั่นคง รักที่มีโอกาส มีแนวโน้มทิศทางที่ดี เพียงแต่บางทีชาวราศีกรกฎ อาจจะต้องระมัดระวังอย่ากดดันกับคู่ของคนรักจนเกินไป ค่อยๆปล่อยวาง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ เพราะตอนนี้ดาวคู่ต่อสู้เนี่ยออกไปหมดแล้ว แต่ยังได้รับกระแสสัมพันธ์อยู่บ้าง ก็ยังมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆจาก คนทางบ้านนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง อันนี้ก็ต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แล้วก็เหมือนแบบต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องจูนกันกับครอบครัวของแฟนของเรา หรือครอบครัวของเราก็ต้องปรับต้องจูนกับคู่ครองของเราบ้าง อะไรประมาณนี้ มันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคได้จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือครอบครัวคนทางบ้านได้บ้างเล็กๆนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อย บางทีสภาวะจิตใจของเราเนี่ยอาจจะหดหู่ หรืออาจจะมีปัญหาเพราะถูกกีดกัน หรืออาจจะแบบถูกต้องห้ามอะไรแบบนี้ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องมีเหตุแล้วก็มีผลด้วยนะ แล้วก็พยายามปล่อยวาง อย่าไปคิดมาก อย่าวิตกกังวลจนเกินไปกับคือ กับในเรื่องของเรื่องคู่ครองคนรักแล้วก็อย่าเรียกร้องคอมมิตจนเกินไปนะครับถ้ามันถึงเวลามันได้มันก็จะได้แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาบางทีการเรียกร้องของคุณน่ะอาจจะยิ่งมีปัญหาแล้วก็ยืดเยื้อเรื้อรังบานปลายสุดท้ายคอมมิตก็ไม่ได้แถมยังมีปัญหากันอีกต่างหากความสุขความหวังตอนแรกมันก็ดีอยู่แต่เราไปเรียกร้องเมื่อไหร่ปุ๊บมันรู้สึกจะมีปัญหาทันทีเลยอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎถ้าสถานะความรักความสัมพันธ์มันยังโอเคมันยังดีอยู่คุณก็โฮมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าดาวเนี่ยมันยังเหมือนแบบส่งอิทธิพลเกณฑ์ถึงกันและกันในทางที่มันทั้งดีแล้วก็ทั้งร้ายได้อยู่อย่างนั้นมันก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจถ้าเขาพร้อมมันทุกอย่างก็โอเคนะครับ ก็อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ